สำหรับวันนี้แก้เบื่อนะคะ เรามาอยู่กับฝั่งรถเก๋งกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า วี เป็นโฉม จี เค แล้วนะคะ คันนี้เป็นรถที่ผลิตปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆเท่านั้น ใครที่เบื่อรถกระบะแล้ว ลองชมรถเก๋งคันนี้ดูบ้างค่ะ ดูความหล่อของ จี เค คันนี้กันนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบฮาโลเจนนะ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ล้อแม็กเป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ ขอบยางเป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วค่ะ ไฟเลี้ยวมีที่แก้มข้างรถนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยคันนี้ เติม อี แปดห้า ได้นะคะคันนี้ ด้านหลังมี park sensor ให้ด้วยอ่าเรามาดูด้านท้ายกันนิดนึงว่าเปิดแล้วจะเป็นแบบไหน ล็อกรถไว้ <laughs> เปิดจ้า สามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะคะ แล้วก็พับเบาะแบบปรับราบได้นะคะ ด้านหลังก็เหลือๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะหนังนะทุกคน ให้ดูความเดิมของขอบข้างดีกว่า กระจกก็กระจกเดิมๆนะคะของ Honda เลยโอเค เปิดท้ายก็จะประมาณนี้เลย อ่ะ ดูห้องโดยสารด้านหลังก่อนนะทุกคน ก็จะมีล็อกเด็กให้ตรงนี้นะคะ ประตูหลังก็เป็นเบาะแบบบุหนังนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำได้ตรงนี้ช่องใส่ลูกอมได้นิดหน่อยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ไว้ใส่ของได้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนัง สภาพพร้อมใช้งานเลยนะทุกคน อ่า มาดูภายในด้านหน้ากันดีกว่า เรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กัน ว่าไมล์หนึ่งแสนสองจริงหรือไม่ ขออนุญาตปรับเบาะนิดนึง มาทุกคน คันนี้เป็น Push Start นะคะ อ่า Push Start ไม่นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กว่าๆเท่านั้น หน้าจอก็เป็นแบบนี้เลย แอร์เป็นแอร์แบบหมุนบิดนะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูลูกเล่นของอันนี้บ้าง น่าจะ น่าจะ อ่ะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ขออนุญาต อันนี้สถานี โอเค นะคะ สามารถต่อ ยู เอส บี ได้ AUX ได้นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม
นำโดยผู้บังคับกองร้อยทหาร หมู่สี่จัดกำลังพล
ปิดเสียงชั่วคราวก็ได้นะคะ
เข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับ
อ่า
กรทางการศึกษาและเยาวชน
ชัดๆเลยนะคะ
ของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดโรงเรียนปณิกามัสยิดนูรุนอามานียะบ้านหัวเขาแก้วหมู่ที่สาม
นี่ เบาะหนังบุแบบนี้เลยนะคะทุกคน ฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะคะอ่าเรามาดูในราคากันบ้างนะคะ
ตำบลม่วงตันอำเภอจะนะจังหวัดปัตตานี พร้อมทั้งได้แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ
คันนี้นะคะ
เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
อ่า เดี๋ยวเบาเสียงกันนิดนึง
และชี้แจงเกี่ยวกับ กำกับดู
อ่ะ ปิดเสียงชั่วคราวก่อน คันนี้นะคะ รถ Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่จัดโปรโมชั่นกันไปเลย สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถมาทดลองขับได้นะทุกคน อันนี้มีช่อง ยู เอส บี ข้างล่างด้วย ต่อ power outlet ได้นะคะ เกียร์เกียร์ออโต้นะทุกคน คันนี้ อ่า Push Start นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ รีบจับรีบจองมาทดลองขับพร้อมเป็นเจ้าของได้เลยนะจ๊ะ